คุณเบื่อไหมกับปัญหาเหล่านี้ ไฟตก ไฟกระชาก ไฟเกิน วันนี้เรามีตัวช่วยสำหรับท่าน คือตัว Stabilizer สำหรับตัว Stabilizer ตัวช่วยสำหรับการปรับแรงดันไฟฟ้าให้เสถียรมากขึ้น ปัญหาไฟตก ไฟกระชาก ไฟเกิน ปัญหาเหล่านี้เกิดจากเมื่อบ้านท่านอยู่ปลายโหลด หม้อแปลงไฟฟ้าจะดันไฟฟ้าได้น้อย อุปกรณ์ตัวนี้จะช่วยปรับแรงดันไฟฟ้าให้กับบ้านท่าน ปกติแรงดันไฟฟ้าสำหรับ AC จะเป็นรูป curve หรือ sine curve ถ้าปกติจะมีแรงดันการไฟฟ้าเข้ามาปกติจะเป็นรูปคลื่นขึ้นและลง ถ้าเกิดเหตุการณ์ไฟตกหรือไฟกระชาก เช่น จากการผิดพลาดจากกระแสไฟฟ้า อุบัติภัย อุบัติเหตุ จะทำให้ curve การไฟฟ้าหายไป ซึ่งตัว Stabilizer ตัวช่วยสำหรับการปรับแรงดันไฟฟ้าให้เสถียรมากขึ้น ตัว Stabilizer มี 2 แบบให้ท่านเลือก คือแบบ Single Phase และ Three Phase สำหรับตัว Single Phase หลักการทำงานก็คือใช้สำหรับภายในบ้าน บ้านพักอาศัยที่มีปัญหาเกี่ยวกับไฟตก โดยท่านซื้อไปสามารถติดตั้งเองได้ง่ายๆ โดยเสียบสายจากการไฟฟ้านั้นที่ Output และออกจาก Output ไปสู่โหลดภายในบ้านของท่าน เปิดการใช้งานโดยสวิตช์นี้และตัวนี้ แค่นี้ท่านก็ลดปัญหาเรื่องไฟตกไฟกระชากภายในบ้านของท่านได้แล้ว ตัวนี้จะมีขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยคือขนาด 10 กิโลวัตต์แบบ Three Phase เหมาะสำหรับห้างร้านร้านค้า หรือร้านค้าที่มีตู้แช่ผัก แช่ผลไม้ แช่เนื้อสัตว์ ลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับเครื่องใช้ไฟฟ้าของท่านได้ ยกตัวอย่างโหลดที่เป็นชนิดมอเตอร์ เช่น พัดลม คอมเพรสเซอร์แอร์ ถ้าเกิดปัญหาไฟตก จะทำให้ขดลวดภายในมีปัญหา ขดลวดร้อน ขดลวดขาด สามารถเกิดไฟไหม้ในขดลวดได้ จะเหมาะสมมากๆสำหรับบ้านที่เกิดไฟตกไฟเกินบ่อย เพราะตัวนี้จะช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านของท่านได้ บ้านไหนที่อยู่ไกลโหลดหรือปลายโหลดการไฟฟ้า ยิ่งแนะนำเลยครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจจะสั่งซื้อ หรือจะติดต่อข้อมูลเพิ่มเติมให้เข้าไปที่เพจ PCOA โซลาร์เซลล์ ได้เลยนะครับ ฝากเจ้าตัว Stabilizer 2 ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ